สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องพี่เขื่อนtg นะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate นะครับทุกคนคงจะสงสัยเหมือนกันว่าไอ้รูปไมโครโฟนนี่มันคืออะไรนะครับนะนะครับไมโครโฟนนะครับก็คือไม่ใช่คาราโอเกะนะไม่ใช่ร้องคาราโอเกะในรถนะเหมือนรถทัวร์ไทยนะไม่ใช่นะนะครับมันก็คือเสียงประกาศตามสายครับนะก็คล้ายๆสนามบินนะครับที่เขาจะมีอ่าผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบนะครับเราก็จะมีเหมือนกันครับแต่เป็นภาษาอังกฤษครับนะครับ announcement นะครับนะฮะเป็นเสียงประกาศนะครับเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าเสียงประกาศแต่ละอันนั้นแปลว่าอะไรบ้างนะครับและใช้ตอนไหนนะครับผมนะฮะอันแรกเลยครับ rest อ่าเลย departing has the time has come นะฮะ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
คุณคุ้นกันไหมครับนะฮะคือเสียงนี้นะครับเขาจะใช้ตอนที่เราเปิดประตูให้ผู้โดยสารขึ้นนะครับโดยการเรียกให้ผู้โดยสารนะครับมานั่งบนรถนะครับผมนะฮะนี่คือการเรียกผู้โดยสารให้มานั่งบนรถนะครับ
Dear passengers, our driver announced a thirty minute break. Please your seats at the end of your break.
อันนี้นะครับก็คือการที่ให้ผู้โดยสารนะครับลงไปคือจอดพักให้ผู้โดยสารนะลงไปซื้อของแบบพักอะนะฮะพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับสามสิบนาทีนะครับคือใช้ใช้ตอนที่เราแวะห้างนะครับห้างหรือไม่ก็ร้านอาหารนะครับในบัสเนี่ยนะครับในเกมบัสนะครับถ้านึกถึงในชีวิตจริงก็คงจะเป็นถ้าภาคใต้นะนึกถึงคุณสาหร่ายนะครับนะ <laughs> อวยหน่อยอวยหน่อยภาคใต้นะครับนะฮะต่อไปครับก็คือ
Dear passengers, our bus will continue its trip in five minutes. Please take your seats.
คือเป็นการบอกนะครับว่าเวลาพักของคุณนะครับกำลังจะหมดแล้วนะครับนะก็ให้คุณนะครับกลับมาที่รถในเวลาห้านาทีครับนะทำไมมารถออกแน่มาดิ <laughs> นะครับคือเป็นการเรียกผู้โดยสารให้กลับมานะครับมาขึ้นรถต่อนะครับ
Dear passengers, our driver and crew will be at your service to provide a safe and comfortable travel.
อันนี้นะครับเอาไว้เปิดตอนที่ผู้โดยสารขึ้นรถมาใหม่ๆนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นการรับประกันจากคนขับรถบัสนะครับว่าคุณจะได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและสะดวกสบายแน่นอนนะครับนะเชื่อใจผมกับเขื่อนtg <laughs> กวนตีนไอ้เหี้ยนี่อ่ะต่อไปครับ
Dear passengers, there are seatbelts located on each seat. Please put your seatbelt on for your own safety.
อันนี้นะครับเป็นการบอกให้ผู้โดยสารครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับนะก็ตอนขึ้นรถเลยครับปิดประตูปุ๊บบอกเลยนะครับกดเลย อันสุดท้ายครับ
Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
คุณ
Thank you for traveling with us.
คุณคุณไหมครับ ก็คือตอนที่เราลงจากรถบัสนะครับนะ เป็นการบอกให้ผู้โดยสารลงครับนะ จะได้เก็บตังค์ทีนะฮะ ลงนานเหลือเกินครับ นะจบเลยนะฮะ ครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่ขันมาได้นะครับนะฮะ เข้ากลุ่มบัสกลุ่ม truck กลุ่มโมเดลเวอร์ชิพกลุ่มเกมอื่นๆนะเข้ากันเยอะๆเนาะเพื่อนจะได้มีกำลังใจนะครับ กดฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อนด้วยนะครับผมนะฮะสวัสดีครับปีเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับรอยแรงครับพี่น้องเฮ้ย งานแต่งเขาแสงแย่งเราไปก่อน หัวใจอาวรณ์มาซ่อนอยู่ในห้องครัว ข้างนอกจะสาวส่งยิ้มให้คนไปทั่ว แต่เรานั่งอยู่ในครัวทำตัวเป็นเด็กล้างจาน